สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายผมเป็นช่องสำหรับผู้คุยรีวิววิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังนะครับผมก็ส่วนใหญ่เป็นอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์ตรงนะครับดีคดีครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างคะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะทำให้เสียงเปลี่ยนมาในช่วง3ตอนแรกนั่นเองก็ออกว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50% ครับผม 50% คือการรีวิวอีก 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนั่นเองครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการพูดคุยนะครับผมอนิเมะนะครับในซีซั่นสปริง 2024 เดิมนะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจนะมากมายแต่เรื่องแล้วตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะก็เราดูกันว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่ดีเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนแล้วจากที่เราพูดประมาณครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมก็ซีซั่นนี้นะครับเราจะพูดคุยกันประมาณ29เรื่องนะครับซึ่งมันก็เยอะชิบหายเลยเวนนะครับแต่ว่าก็โอเคตามนั้นนะครับผมจะพยายามให้เต็มที่แล้วกันนะโอเคครับชอบหรือกดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากกันช่องนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมโอเคขอฝากช่องแรกนะของวงการเลยนะครับเพราะคนอยากสนับสนุนผมอยากให้กำลังใจผมนะครับมีใน YouTube สามารถ donate ได้นะครับผมทั้ง Super Chat แล้วก็ Membership ขั้นต่ำ10 บาทนะครับก็ถ้าคุณอยากสนับสนุนผมจริงๆนะผมไม่ได้บังคับใครนะครับผมแต่ว่าก็ถ้าคุณอยากอุดหนุนผมจริงๆจังก็นะครับผมตามที่ผมพูดไว้3อย่างนะครับตามนั้นโอเคมาพูดคุยกันไม่ใช่ช่องสปริง2024ช่อง3ตอนแรกเรื่องที่5เลยนะครับผมก็ต้องบอกกันนะว่า5ทำช้าขอโทษด้วยครับเพราะว่า29เรื่องครับแล้วบางวันมันมาทีเดียว5เรื่องครับผมก็ทำไม่ไหวใช่ไหมผมก็มีเรื่องของเรื่องที่บ้านแล้วก็เรื่องของแบบการทำงานผมด้วยนะอันนี้ก็ต้องบอกกันด้วยนะครับตอนนั้นผมไม่ได้แบบเป็นคนว่างทำทั้งวันเด้อโอเคเอาละเรื่องที่5นะครับเป็นอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว slice of life Kyuko the Cutie นะครับกับซีรีส์ภาคต่อเมื่อ2ภาคนะเป็นซีรีส์แนว slice of life ของคิริมะของไอมังงะคิระนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ชื่อดังมากๆของมังงะทำคิระเช่นกันนะครับผมเป็นอนิเมะนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนวตั้งแคมป์นั่นเองครับผมแนวตั้งแคมป์เนี่ยก็นับว่าเป็นซีรีส์ครั้งหนึ่งที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบการกี่ปีไม่รู้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆนะครับโอเคไม่เสียแล้วครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Yuru Camp ซีซั่น3ครับโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์ Yuru Camp กลับมาอีกครั้งในรอบกี่ปีไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยเช็คอีกทีนึงแล้วกันนะครับ Yuru Camp ซีซั่น3ครับผมกลับมาอีกครั้งโดยการเปลี่ยนโซโลเปลี่ยนลายเส้นอะไรก็ต่างมากมายเราดูกันว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ทำได้ตามมาตรฐานเหมือนเดิมจาก2ภาคแรกหรือเปล่านะครับโอเคเอาละสำหรับเรื่องนี้นะครับผมถามว่าเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์แค่ในไทยนะครับมีแค่ทีเดียวครับตามนั้นแต่ถ้าเราบวกกับโต Crunchyroll ด้วยก็นับไว้2ที่แล้วกันแต่ Crunchyroll มันยังไม่มีซับไทยนะครับอันนั้นก็เตรียมใจไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราจะดูแบบซับไทยจริงมีแค่ดูฟรีและดูได้ที่เดียวนั้นก็คือตัวของ Anime Thailand นะครับผมก็ เป็นเรื่องน่ายินดีที่เรื่องนี้ยังมีใน Ani-One นะ ถ้ายังไม่มีนี่แบบเวรกรรมนะครับ แต่สุดท้ายก็มีนะครับ เรื่องนี้ก็ Ani-One นะ แพลตฟอร์มที่ลง Yuru Camp ทั้งภาคแรกภาค2นะครับผมก็ไปหาดูได้ในครึ่งหลังนะ ถ้าไม่มีภาคแรกภาค2ไปดูได้ Ani-One นะครับ มีนะ Ani-One Ani-One เอเชียนะ Ani-One Thailand นะครับ ตามนั้นโอเคก็เรื่องนี้ถ้าคุณอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์เปิดใน YouTube ดูฟรี search Ani-One Thailand search Yuru Camp เจอแน่นอนนะครับ ตามนั้นแหละโอเคขอบคุณมากสำหรับตัว Ani-One นะครับค่ายแพลตฟอร์มใหญ่ของ Ani-One นี่แหละที่มีลิขสิทธิ์เราดูกันเนาะแล้วก็อย่าลืมเถอะนะครับ ขอร้องนะมีลิขสิทธิ์เข้าถึงง่ายขนาดนี้คือแบบผมเข้าถึงง่ายจริงเปิด YouTube มา search Yuru Camp ซีซั่น3 search Ani-One Thailand เจอแล้วเรื่องนี้นะครับผมดูง่ายๆสบายๆแต่ถ้าคุณอยากเสียตังค์ดู Crunchyroll ก็มีภาคอังกฤษแล้วก็ซับอังกฤษด้วยนะครับมีภาคอังกฤษแล้วนะตอนนี้นะครับก็เร็วนะครับผมตามนั้นแหละฉัน เรื่องนี้ถ้าคุณอยากดูแบบลิขสิทธิ์มีแค่ในวันเท่านั้นนะครับก็อุดหนุนของสิทธิ์เยอะให้ของรู้สึกเยอะกันตลอดไปถ้ามีแพลตฟอร์มอื่นก็ไปอุดหนุนกันด้วยเนาะโอเคมาเราพูดถึงความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับซีรีส์นี้จริงๆไม่ต้องพูดเยอะหรอกถ้าคุณเคยดูแล้วนะครับก็เป็นซีรีส์ที่กลับมาอีกครั้งในรอบ3ปีนะครับจากอนิเมะนะครับถ้าเป็นทีวีซีรีส์นี่ก็คือ2ปีนะครับผม2ปีเองนะแต่ก็เป็น2ปีที่มันรอนานจังวะนะครับผมตามนั่นแหละก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับบรรยากาศน่าคิดถึงนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมก็ผมพูดง่ายๆแล้วกันมันเป็นซีรีส์1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังครับพูดง่ายๆเพราะเนื่องจากว่าผมไม่โคตรชอบ Yuru Camp เลยคือง่ายๆชัดเจนมาก2ภาคแรกเป็นซีรีส์แนวชิลๆบรรยากาศสบายๆในคลิปเกาหลีจริงทำแล้วรายการที่โคตร enjoy ครับผมอาจจะมีแบบตามสไตล์เมสสไลด์แหละมันจะมีความน่าเบื่ออะไรบ้างแต่ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันโปรโมทสถานที่เป็นซีรีส์ซอฟต์พาวเวอร์บ้านเราเขาเรียกกันภาษาบ้านเรานะเป็นซีรีส์โปรโมทสถานที่ซีรีส์โปรโมทการท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่เรียกว่านำเสนอบรรยากาศการท่องเที่ยวที่รู้สึกว่าโอ้โหใจซาวประกอบการดีไซน์การดีไซน์การประกอบงานแอนิเมชันดีไซน์ฉากการองค์ลงประกอบฉากซาวประกอบการยิงมุกที่ลงตัวต่างๆมันคือซีรีส์ในหนึ่งในมังงะไทม์คีระที่ดีมากๆนะครับผมถ้าคุณยังไม่รู้มังงะไทม์คีระคืออะไรมังงะไทม์คีระคือแพลตฟอร์มนิยายที่ส่วนใหญ่จะลงแนวน่ารักนะครับก็จะมีพวกแบบ ถ้าเรารู้จักกันก็คือ Bocchi the Rock นะครับผมมี New Game มีลำน้องกระต่ายมีเคองอ่ะเราคุ้นหูกันแค่นี้แล้วกันนะเคองขึ้นหูมีตัวของ หลายๆเรื่องอ่ะหลายๆเรื่องที่อยู่ในมังงะไทม์คีระก็เต็มไปหมดนะครับฉะนั้นก็หนึ่งในเรื่อง Yuru Camp เป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดและเป็นหนึ่งในเรื่องยอดขายที่สุดฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่ต้องคาดหวังอะไรอย่างสูงนะครับมันเป็นเรื่องที่ทำได้ดีตามมาตรฐานมาอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องนี้ไม่คาดหวังแต่ว่าเป็นหนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังว่าเนื่องจากว่าผมโคตรชอบ Yuru Camp ก็เลยแบบในภาค3เลยไม่ได้คาดหวังอะไรไปเยอะแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์คาดหวังผมอะมันอยู่ในหกเรื่องที่ผมคาดหวังแต่ว่าผมก็ติดอยู่คาดหวังมาเนื่องจากว่ามันออกมาดีแน่นอนแหละเราเลยคาดหวังนั่นแหละ <laughs> ตามนั้นนะครับโอเคมาโซได้ทำนะครับผม8บิตเปลี่ยนจาก C Station เป็น8บิตนะ C Station ถ้าเราพูดถึงผลงานตอน C Station ทำเนี่ยคือแบบก็เรื่องของงานภาพมันก็ไม่ใช่เล่นๆนะอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงครับแต่ว่าพอเราจะได้ดู trailer ที่8บิตทำเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าซีซั่นนี้8บิตทำ3เรื่องนะคือแบบไม่รู้เขาดมอะไรมากันมานะ8บิตเลยแต่ว่า เรื่องคุณภาพงานนะผมดูจาก trailer ต่างมีการเปลี่ยนลายเส้นอะไรก็ต่างมากมายแต่ว่าก็ตรงคือผมไม่มีปัญหาหรอกมันแค่แบบไม่คุ้นหูเท่าไหร่เพราะสองบ้านแรกเบอร์คืองานแอนิเมชั่นมันดูมีความแบบ ก็เราพูดกันง่ายๆว่ามันมีความน่ารักมันมีความแบบไอ้นี่มากกว่าไอ้นี่ก็คือดีไซน์ตามมังงะไปฉันอะว่ากว่าคนที่คุณเคยดูสองภาคแรกก่อนแล้วคุณไม่คุ้นชินดีไซน์คุณอาจจะรู้สึกว่าดีไซน์แปลกไปหน่อยไหมแต่ว่ารู้จักลักษณะการดีไซน์ผมรู้สึกว่าก็คงไปดีไซน์ตามมังงะแหละครับผมแล้วก็เรื่องของงานแอนิเมชั่นอะไรต่างผมว่า8บิตอ่ะเขามีประสบการณ์ทำแนวนี้เก่งนะเพราะรู้จักว่าเขาเคยทำยามาโนซูซูเมะมาแล้วไงฉันเราก็ไม่ต้องแปลกใจกับตัวของผลงานของ8บิตเท่าไหร่เราไม่ต้องแบบกังวลใจอะไรหรอกถึงแม้ว่าเขาจะทำมันซีซั่นนี้เขาจะทำสามเรื่องเลยแต่ว่าตัวของ Yuru Camp เขามีประสบการณ์การทำยามาโนซูซูเมะแล้วฉันก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเนาะ <laughs> ตามนั้นนะครับโอเค ตัวของผู้กำกับคนเขียนบทนะครับก็ผู้กำกับคนเขียนบทเปลี่ยนทั้งคู่นะครับผมผู้กำกับนะครับโทสกิชินจากซีรีส์อินฟินิตาโตนภาค2นะครับเก่ามากซีรีส์นี้คนเขียนบทครับปีเอชิสกุฮาระจากซีรีส์บารากัมมองนะครับก่อนไปฮาคนเอโทเคนและบุฮานะมันโลนะครับแล้วก็ Yuru Camp นะครับก็คนเขียนบทได้บารากัมมองมานะก็ไม่ใช่เล่นนะครับผมผู้กำกับอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์สูงมันเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าการที่ได้คนเขียนบทบารากัมมองมานะว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับผมเพราะว่ายังดีที่ได้เป็นคนเขียนบทที่เป็นซีรีส์ตลกมาก่อนนะซีรีส์ชิวๆตลกมาก่อนก็น่าจะสบายๆได้อยู่นะแต่ผู้กำกับเนี่ยแหละต้องวัดกึ่นแล้วล่ะว่าจะสามารถทำบรรยากาศของ Yuru Camp ได้ดีมากน้อยไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคสำหรับซีรีส์นี้ประมาณนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมคาดหวังเพราะว่าผมนั้นก็ชอบอยู่แล้วล่ะเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับตามนั้นโอเคมาพูดคุยในช่วง3ตอนแรกของซีรีส์นี้กันเลยนะครับว่าซีรีส์นี้เป็นไงบ้างดีแย่ไงบ้างนะครับ โอเค มาพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นี้เรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนาเดชิโกะนะครับสาวที่เพิ่งย้ายมาใกล้ภูเขาและได้พบกับลินสาวที่ชอบเดินทางตามลำพังชมวิวทิวทัศน์ต่างๆทำให้ นาเดชิโกะนะครับเริ่มสนใจทางการตั้งแคมป์แล้วก็เข้าร่วมชมรมโรงเรียนนะครับผมก็เรื่องราวป่านนี้ของซีรีส์ Yuru Camp ถูกภาคนะครับโอเคคะแนนใน3ตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับทั้ง MAL AniDB แล้วก็ AniList นะครับผมคะแนนโหแต่ละที่ดีเลยนะว่าไม่ผิดคาดนะครับผมคือแบบไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะแนนของเขานะครับผมก็ ML นะครับ 8.45 ครับเย่ คะแนนของ Yuru Camp ขึ้น 8 เป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ตามนั้นโอเค AniDB ครับ 8.41 ครับโว้โห AniDB ให้ 8 แล้วเป็นสุดยอดนะครับผมแล้วก็ AniList ครับผม 82% ครับตามนั้นโอ้เย่ ก็ <laughs> โอเคมา3ตอนแรกกันดีกว่านะ คือดูจากคะแนนอะคุณอาจจะคิดว่าพี่เรื่องนี้คะแนนมันระดับนี้เลยเหรอเรื่องนี้มันอย่างนี้เลยเหรออะไรแบบนี้นะครับ พี่คุณเชื่อผมครับมันดีจริง ตามนั้นเลยเว้ยแค่ว่าภาคนี้3ตอนแรกคะแนนต่ำกว่าภาค2นิดนึงนะครับคะแนนต่ำกว่าภาคแรกภาค2นิดนึงแต่ว่าอยู่ระดับที่ตามมาตรฐานของ Yuru Camp เพราะว่า Yuru Camp มันเป็นซีรีส์สร้างปรากฏการณ์ของมังงะทางทีละอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่บอกว่านานๆทีเขาจะมีอนิเมะสร้างปรากฏการณ์แหละมันมีเคองมันมีพวกแบบเรื่องนี้หนึ่งYuru Camp แล้วก็ตัวของโบจิเนาะ3เรื่อง4เรื่องนี้นะครับผมเนี่ยที่กลายเป็นซีรีส์ตำนานยอดขายก็สูงมีคิงมีเบบี้อีกหนึ่งคิงมีเบบี้อะไรวันนี้นะแล้วก็มีอะไรเก่าๆจำไม่ได้แล้วแต่ว่า ถ้าเรานับถึงอนิเมะปรากฏการณ์ของมันดานทำเทียระนี่คือ Yuru Camp คือหนึ่งในนั้นนะครับผม มันดีอยู่แล้วอะ <laughs> คือเราไม่ต้องพูดถึงแบบความรู้สึกของ Yuru Camp ได้สำหรับผู้ชมใหม่ๆนะครับ นี่คือซีรีส์แนวชิลๆบรรยากาศสบายๆการตั้งแคมป์เมโปรโมทสถานที่เรียกบ้านเราก็ซอฟต์พาวเวอร์แหละนะตามนั้นที่เรียกได้ว่าการนำเสนอที่ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงความยัดเยียดของความเป็นแนวยัดเยียดขายของอะไรขนาดเลยมันคือซีรีส์ที่เรามาดูคนทำอะไรน่ารักด้วยกันโดยการตั้งแคมป์ที่การลงการกำกับการเรื่องยิงมุกอะไรต่างๆลงตัวก็ต้องพูดว่าตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทที่ผมกังวลใจนะครับผู้กำกับที่ผมกังวลใจไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยการกำกับบรรยากาศอะไรต่างคิดถึง2ภาคแรกเลยครับตามนั้นแหละถ้าคุณเคยดู Yuru Camp มาก่อน เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับที่คนยังไม่ดู Yuru Camp นะแล้วคุณมาฟังผมมาก่อนนะไปหาดูครับนี่คือซีรีส์ของดีน้ำดีของอนิเมะสบายหนึ่งเรื่องที่ผมว่าคุณควรดูสักครั้งหนึ่งนะอันนี้ผมพูดแบบง่ายๆเลยนะมันว่าเป็นซีรีส์ที่คุณควรดูสักครั้งเลยนะครับตามนั้นแล้วโดยทั้งหมดซีรีส์นี้เป็นไงบ้างยังไงผมก็รักเหมือนเดิมคือผมพูดถึงความรู้สึกช่วง3ตอนแรกก่อนถึงแม้3ตอนแรกสำหรับผมอาจจะถึงยังไม่ถึงระดับมาตรฐานเท่ากับภาคแรกภาค2ที่ผมแบบให้คะแนนเคยให้มาถ้าคุณอยากรู้ว่าผมให้เท่าไหร่ไปฟังรีวิวได้นะผมเคยรีวิวไป2ภาคแรกนะครับก็ เก่าๆนิดนึงนะครับประมาณ 2-3 ปีแล้วเรื่องนั้นนะครับผม2ปี3ปีแล้วก็ไปหาฟังได้ว่าผมก็เป็นยังไงนะตอนสาวตอนแรกซีนี่ครับผมโคตรรักไปเลย very good แบบ very good ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันคือซีรีส์กูดครับผมแต่ว่าสำหรับผมอะผมยังไม่ถึงขนาด very good ขนาดนั้นจากว่าการยิงมุกอะไรต่างเลยเราตัวละครที่มันโผล่มามันยังไม่ถึงระดับแบบยิงมุกที่ลงตัวขนาดนั้นเพราะว่าในสาวตอนแรกมันก็เป็นการปูส่วนหนึ่งบางอย่างนะหรือแม้กระทั่งการปูแบบบทบาทใหม่คือต้องพูดก่อนว่าณตอนนี้ตัวละครทุกตัวละครมันโผล่มาครบเลยนะอาจจะมีพวกแบบ ตัวละครที่ยังไม่โผล่แบบอะไรเนี่ยตัวละครที่ยังไม่โผล่มาเช่นแบบพวกตัวละครใหม่เช่นแบบเอมา ตัวของพวกแบบอันนี้ผมยังไม่พูดกันผมพูดแค่เอมาแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีพวกตัวละครใหม่โผล่มาเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมีการหลังจากนี้มันจะมีการยิงมุกแต่ละคนแล้วเพราะว่า มันจะเริ่มมีการแบ่ง part ตัวละครมากขึ้นถ้าคุณดูจากปกนะทางซ้ายทางขวามันจะเริ่มแบ่งมาขึ้นเช่นนาเดชิโกลินโอนากิอาโออิเอนะมันจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมมีตัวของ อายาโนะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายอยู่กับเนเนชิโกะเนาะก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมมีความรู้สึกแปลกใจนิดนึงว่าบางอย่างอ่ะมันต้องไป ดูในหนังโรงนิดนึงอ่ะเข้าใจใช่ไหมมันต้องมีการพูดถึงหนังโรงบ้างถ้าที่ผมสังเกตนะเพราะบางตัวละครที่โผล่มารู้สึกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครต่างๆในภาค2อ่ะมันไม่ได้เล่าบางตัวละครไว้ที่แบบว่าเอ๊ะตัวละครนี้มันเคยโผล่มาด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยมันไม่ได้โผล่มาเท่าไหร่คือผมเช็คอีกทีแล้วกันผมอาจจะลืมก็ได้ มันไม่ได้โผล่มาแต่จะผมรู้สึกว่าเอ๊ะตัวละครนี้เคยโผล่มาแล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งพอช่วยอีกทีไอ้ตัวละครฝั่งซ้ายตัวละครนี้ที่โผล่มามันคือตัวละครวูวี่ก็เลยแบบเอ๊ะ ก็เลยแอบงงนิดนึงว่าอ่ะใครเหรอ มันแอบเป็นใครนิดนึงทำไมเขามาคุยกับเราเก่งทำไมเขามาสนิทกับเราจังเลยนะอะไรอย่างเนี้ยก็เลยแบบ ก็นะรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับบทบาทของตัวละครตัวนี้ที่จะโผล่มาในอนาคตนะโอเค ก็ประมาณนี้ซีรีส์นี้นะครับผมคือไม่มีอะไรพูดเยอะนอกจากว่ามันคือซีรีส์ที่แบบว่าการตั้งแคมป์อะไรต่างเลยบริการโปรโมทสถานที่ที่แบบว่ามันทำได้ดีจริงอันนี้ผมพูดเยอะนะฮะผมไม่พูดเยอะจริงนะครับผมตอนแรกตอน2ตอน3ที่ มันปูการเสนอการตั้งแคมป์บรรยากาศอะไรต่างจุดที่ทำให้ผมรู้สึกชอบมากก็คือบรรยากาศของความเป็น Yuru Camp บวกกับซาวประกอบซึ่งน่าจะทำใหม่ ซาวประกอบผมว่าน่าจะทำใหม่เพราะว่ามันไม่มีซาวประกอบหลักของ Yuru Camp ที่ใช้ภาคแรกภาค2เลยอะ <laughs> นั่นแหละอะไรนะตื้อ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 เพลงนั้นอะแต่ว่าเพลงที่3รู้สึกว่าภาค3จะใช้ทำใหม่น่าจะทำใหม่เลยเป็นของภาค3เลยอันนี้ก็เราดูกันว่าการซาวประกอบมันอะไรขนาดแต่ว่า องค์ประกอบของ Yuru Camp มันยังเหมือนเดิมก็คือการบิวซาวประกอบของบรรยากาศที่ลงตัวอะไรต่างแต่ว่าสิ่งที่มันก็ต้องเป็นส่วนที่ติใหญ่ที่สุดก็คือคุณอาจจะยังไม่คุ้นชินดีไซน์ตัวละครซีรีส์เท่าไหร่แต่ว่าผมพอรับได้เพราะว่ามันคือดีไซน์ที่ตามมังงะนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวละครที่ในซีซั่น3ถ้าคุณสังเกตอะไรต่างๆมากมายคุณจะรู้ว่า ภาค3อ่ะมันมีการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะมากขึ้นถ้าคุณสังเกตส่วนสูงของแต่ละตัวละครนะหรือการเปลี่ยนแปลงตัวละครที่แบบว่าน้องมันตัดสั้นน้องตัดผมสั้นมากขึ้นเลยน้องมีตัดผมสั้นน้องผมขาวเนี่ยน้องที่มีหมาตัดผมสั้นนะเลยแบบ อะไรมันมีความแบบดีไซน์แบบมีความหล่อมีความแบบน่ารักขึ้นมีความต้องมีขึ้นอะไรก็ตามนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่า Yuru Camp อ่ะน่าจะยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือในตัวของ8บิตนะฮะก็คือเรื่องงานแอนิเมชั่น background คือเข้าใจเว้ยงานแอนิเมชั่น background Yuru Camp อ่ะในทุกภาคมันต้องเล่นแบบ render เอาภาพจริงมันเป็นภาพวาดใช่ไหมตามนั้นแต่ว่า Yuru Camp ซีซั่น3อ่ะเขาใช้หลักการเดียวกันก็คือเอาภาพจริงมาทำมาเป็นรูปภาพใช่ไหมแต่ Yuru Camp สิ่งที่เป็นปัญหาจริงของ8บิตก็คือมันไม่ได้เนียนพอ นั่นแหละตอนไม่เห็นเลยว่ามึงนี่ตัดแปะหรือว่าอะไรเนี่ยชัดเจนมากเว้ยเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะไอการทำซีแบบเนี้ยตอน8บิตอ่ะเคยใช้ตอนยามาโนะซูซูเมะมาก่อนนะเคยใช้มาก่อนนะแต่ตอนนั้นอ่ะดาวยามาโนะซูซูเมะตอนปี21อ่ะมันใช้แล้วลงตัวมากกว่า21 22ป่ะ22ก็แหละตอนมันใช้แล้วลงตัวมากกว่าไว้แล้วมันทำให้แบบตรงนั้นมันดูเนียนตามันดูแบบเข้าไปกันแต่ว่าตอนนี้คือภาพพื้นหลังของตัว Yuru Camp ที่มันจะลงสีให้มันเป็นภาพวาดที่ลงตัวมากขึ้นอ่ะมันยังไม่รู้สึกแบบถึงความเนียนตาอะไรขนาดนั้นอะไร มันจะมีบางซีที่มันเห็นชัดเจนว่ามึงตัดแปะดีหว่าอะไรวะเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ต้องพอรับได้แต่ว่าสิ่งที่ผมจะต้องการคือความเนียนตาของการลงสีลงนักวาดกับลงของภาพจริงที่มันเนียนตามากกว่านี้เพราะว่าภาคแรกภาค2มันทำได้แล้วตอน8บิตทำ Yuru Suzune ก็ทำอย่างนี้แล้วมันก็ทำได้เหมือนกันทำไมภาคนี้ถึงทำไม่ได้อันนั้นแหละคือปัญหาชัดเจนว่า8บิตยังไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เท่าไหร่อาจารย์ก็ต้องแก้ไขด้วยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องชมอย่างหนึ่งคือเรื่องบรรยากาศอะไรต่างๆรอบตัวมันทำได้ดีจริงแล้วก็เรื่องของมุกตลกซีนี้ก็ ลงตัวเหมือนเดิม อันนี้สิ่งที่ผมแบบ ชอบจริงๆนะครับตามนั้นแหละส่วนเรื่องของการเดินทางการตั้งแคมป์อะไรต่างตรงนี้มันก็แบ่งจุดชัดเจนว่า ตอนนี้ก็มีการแบบแบ่งกลุ่มว่านาเดชิโกะอย่างนี้ทำอะไรเป็นตรงนี้ทำอะไรอะเนาะอันนี้ต้องรอดูว่าเรื่องราวของการตั้งแคมป์หลังจากนี้ทางไงต่อเพราะว่าต้องมีการปูตัวละครใหม่ด้วยที่มันจะโผล่มาในอนาคตนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะแต่ว่าซีรีส์นี้ผมก็ยังประทับใจเหมือนเดิมครับตามนั้นแหละมันดีเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นระดับ very good ขนาดนั้นเนื่องจากว่าองค์ประกอบอะไรต่างมันยังไม่ถึงขั้นระดับแบบสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะตามนั้นโอเค มาส่วนด้าน sound ประกอบนะครับผมนักพากย์ก็พากย์ดีๆหมดเลยครับตามนั้นดีจริงอันนี้ยอมรับจากใจครับพากย์ดีๆหมดเลยในชิโกะก็แบบคิ้วๆเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเพลงเปิดปิดโอเค นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณฟังนะครับสิ่งที่ด้านดีอีกด้านหนึ่งของ Yuru Camp ก็คือเพลงเปิดปิด แม่งดีทุกภาคจริงเลย แม่งดีทุกภาคจริงๆคือเพลงเปิดแบบเพลงเปิดของ Les Bell นี่เป็นเพลง Les Bell Johnny เป็นเพลงที่ผมต้องชมมากว่ามันทำงานแอนิเมชันกับโลกของภาพวาดลงกับการลงประกอบงานแอนิเมชันที่แบบว่า มันทำได้แบบ very good จริงๆ อันนี้สิ่งที่ผมแบบชอบจริงๆนะส่วนด้านเพลงปิดก็เนชยืนสบายครับส่วนด้าน sound ประกอบภาคนี้ก็เอาตรงคือ sound ประกอบภาคนี้คนทำเปลี่ยนคนนะ <laughs> เอ้ยคนทำคนเดิมครับผม แต่เนื่องจากว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นทำใหม่เลย น่าจะเป็น sound ประกอบใหม่เลยฉะนั้นอันนี้ต้องเราดูว่า sound ประกอบเรื่องนี้เป็นไงแต่ sound ประกอบเรื่องนี้เป็น sound ประกอบที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับตั้งแต่ภาคแรกภาคสองแล้วฉันก็ลองไปหาฟังดูนะ โอเคครับผมเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Yuru Camp ในช่วง3ตอนแรกนะครับ Yuru Camp 3ตอนแรกเป็นซีรีส์ slice of life คิโกะหรือคิวติงกับเรื่องราวที่ในชิโกะนะครับผมต้องมันตั้งแคมป์กับสาวๆก็เป็นซีรีส์แนวชิลๆสบายคิโกะติงน้ำดีในซีซั่นนี้ที่ว่าผมคุณควรจะคนดูสักครั้งนะแต่ว่าข้อเสียซีรีส์นี้ช่วง3ตอนแรกยังมีชัดเจนคือการเล่นมุมการเล่นแบบภาพพื้นหลังที่ยังต้องทำดีมากกว่ายังต้องทำอะไรมากกว่านี้ฉะนั้นซีรีส์นี้ในเรื่องขององค์ประกอบการยิงมุกอะไรต่างอาจจะ ยังไม่ถึงขั้นระดับแบบสร้างความประทับใจขนาดในการแบบสร้างบรรยากาศของมันนะฉะนั้นซีรีส์นี้คือเป็นซีรีส์ที่ต้องตอบโจทย์อะไรเยอะแต่ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันก็คือซีรีส์น้ำดีจริงนะครับผมที่นะสอบตอนแรกยังสร้างมาตรฐานได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ทำผิดหวังเลยนะครับโอเคก็ ซีรีส์นี้นะครับผมสับตอนแรกก็ 7.5 จ้าตามนั้นไม่ง่ายคือเกือบให้8แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ชอบนะครับผมตามนั้นแต่ว่าให้ 7.5 เพราะว่าแฟร์นิดนึงเพราะว่าคือแค่3ตอนแรกแหละมันยังไม่ถึงขั้นระดับแบบ feel good ระดับ very good ขนาดนั้นเนื่องจากปัญหาชัดเจนเรื่องการงานแอนิเมชันงานภาพแล้วก็เรื่องของมุกที่ยังน่าเบื่อแล้วก็ตามคอนเซปต์เดิมครับแนวสไลด์แนวอย่างนี้มันต้องมีช่วงที่น่าเบื่อดอนจันซีเนี่ยเรื่องการยิงมุกอะไรต่างอะไรต่างมันต้องมีการปรับจูนที่ลงตัวมากขึ้นเพราะมันจะมีตัวละครใหม่โผล่มากขึ้นฉะนั้นต้องมาดูว่าการสร้างตัวละครใหม่สร้างบทบาทอะไรต่างที่สามารถแบบทำได้ดีมากน้อยไหนแล้วก็การทำบรรยากาศของมันจะสามารถทำให้รู้สึกว่าเราอยากไปตั้งแคมป์มันจริงๆได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันในอนาคตนะแต่ว่าภาค3นี่ก็เป็นภาคที่8บิตก็ยังสร้างมาตรฐานได้ดีเหมือนเดิมที่ไม่ทำให้ผิดหวังจาก Yuru Susume จริงนะครับตอนนั้นโอเค Yuru Camp ซีซั่น3น้อย7.5ใน3ตอนแรกมาสมไหมก็ประสบการณ์ทั้งปวงครับผมแนะนำไหม สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมไม่ต้องพูดถึงครับถ้าใครยังไม่ดู Yuru Camp ไปหาดูซะนี่คือซีรีส์น้ำดีของมังงะทำเฮียราที่น้ำดีและก็ดีจริงๆครับตามนั้นโอเค Yuru Camp ซีซั่น3ผมให้ 7.5 เต็ม 10 ใน 3 ตอนแรกจ้ะโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยในซีซั่นสปริง 2024 นะครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับถ้าชอบเลยตามแล้วก็ขอฝากขอเชิญนะครับผมก็เรื่องนานจะเป็นนั้นก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคพบกันใหม่กับอนิเมะ3ตอนแรกของซีซั่นสปริง 2024 เรื่องต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย